สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แม่สรวยนะครับ วันนี้ผม ตั้งใจครับ มาอัปเดตเส้นทางแม่สรวยไปถึงปากทางแม่สรวยนะครับ นะว่าเส้นทางไปถึงไหนแล้ว สร้างเสร็จหรือยัง เป็นได้ห้องนะครับ เริ่มแต่นี่เลย ปากทางหน้า อ่าขึ้นดอยจ้างกันเนี้ยนะครับ เหลือมาหน่อยเดียว ก็ถนนเป็นกำลังสร้างใหม่ขยายให้กว้างขึ้นเนาะกว้างขึ้นแล้วก็ทำให้ทำให้ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าเห็นหน่อยเนี่ยมันน่าจะได้ขับโล่งๆอ่ะสบายๆอ่ะเห็นหน่อยหน้านี้นี่น่าจะน่าจะทำอยู่นะนะครับ เพราะว่ายังเป็นเลนสวนกันอยู่นะครับอืมระยะทางกี่กิโลเดียวผมจะวัดให้ดูครับ สร้างเหมือนกันนะครับเขาว่าแต่เขาก็บ่นกันว่าเตี้ยตีไม่สวยนะเตียเป็นทำถนนเนี้ยนะครับ แต่อดเอาครับอดเปรี้ยวกินหวานครับทุกคนครับเออเปิดล้างแปลงขึ้นเนาะหน่อยก็ได้ขับรถชิวๆเหมือนกับเชียงใหม่นะแต่หลายปีด้วยเขาจมกันไม่อยากไปเชียงใหม่ไม่อยากไปเชียงใหม่นะฮะเพราะถนนมันโอ้สุดยอดบัดเดี๋ยวนี้ไปเชียงใหม่โอ้ยขับเร็วขับม่วนขนาดนักใครจะไม่กำเดียวน่ะไม่กระจายไปเชียงใหม่นะเมื่อก่อนนี้เมื่อสามสี่ชั่วโมงให้โอ้โหเหมือนแต่เดี๋ยวสบายครับคำเดียวครับไปเชียงใหม่นะเดี๋ยวนี้ไม่สวยกำลังแปลงละในโซนนี้ได้ยังทำแต่เนาะเดี๋ยวเห็นหน่อยนะให้ดูนี่ไม่สวยไปปาตามไม่สวยเลยเนี่ยมีรถเมล์ด้วยนะมีเป้าไม่สวยไปขจานเนี่ยเดี๋ยวหายากครับรถเมล์เนี่ยนะก็ดีสิบห้านาทีมีเติมเดี๋ยวนี้ผมก็มาโหดมาเคยขี่มันแล้วนะครับเมื่อก่อนไปไหนก็ต้องขึ้นรถรถเมล์เนาะเดี๋ยวนี้ไปไหนสบายละมีรถส่วนตัวเยอะ เนี่ยเริ่มแปลงให้นะเนี่ยนะครับ นี่มันได้เป็นสะพานน่ะนะ เริ่มขยายละนี่ขยายตรงนี้ละ อืม มันเริ่มขยายเนาะเดี๋ยวนี้น่าจะน่าจะขยายหมดอันนี้นะ อืม ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ เนี่ยแต่ขยายตั้งข้างขวามาแล้วนะเนี่ยเนี่ย เริ่มขยายกันละ อัปเดตเส้นทางครับพ่อแม่พี่น้อง อืม เนี่ยไปกันแล้วคุเนาะถนน อ่าเริ่มแล้วครับเริ่มเนี่ยก่อสร้างเนี่ย โอ้นี่มันเปล่งแล้วเลยนะครับ โซนนี้เปล่งแล้วเลยนะครับเริ่มแล้วเนี่ยเริ่มลากามันมาตั้งขายของละ โซนนี้แล้วก่อนเปิ้ลฮะโซนนี้ โอ้ดีแล้วเนี่ย วางโซนกันแล้วนะครับ โอ้ถ้าแล้วตดโอ้ยังมีอะไรหน่อยเดียว อ่ามาเป็นที่หมายดีเริ่มจะแล้วนะฮะเป็นอีมันยาวๆนี่ผมว่าโอเคเลยนะ ว่าแม่ที่จะลบไปตามห้วยซานอย่างต่างๆเนี่ยจะจะนี่ก็ได้ <laughs> นี่เป็นตังวันเวเนาะ ตัง แต่ต้องค่อยๆครับนะครับตอนนี้มันเป็น กำลังสร้างแปลงถนนเนาะ ให้เขาได้ มาเอวกัน โอ้ นี่เป็นปีสะพานข้ามเลยนะเนี่ยข้ามถนนเลยเนี่ย โอ้เขาหาเฮ้ย ยกสูงเลย เนาะแปลงกับแปลงคือเจ้าบ้านเลยเนี่ย อ๋อกลัวเจ้าบ้านบ้านจะพังลงไงเพราะว่าเขาต้องเสาะดินนะบาง บ้านเจ้าบ้านบางคนอยู่ตรงบนก็มีนะครับ ต้องแปลงคันแปลง กว่าดินยั่วลงมานะครับ โอ้เรียนจะกว้างกันละเหรอเหรอ อันนี้เหรอ อันนี้เรียนนอกเลยเนี่ย โอ้ เออเขาท่าเลยเนี่ยกว้างกันละครับ นี่เขาเขาต้องนอกนะก่อนจะเข้ามาเรียนรักเนี่ยเนี่ย อ๋อเขาท่าเขาท่า ชั้นแรกนี่โหขับเร็วนะนี่เป็นสวยนี่ขับเร็วนะ อย่าให้แต่ไม่ขาดที่เวียงมาเป้าน่ะ มันแคบเนาะขยายมันได้แล้ว แม่สวยนี่ขยายได้ละ เนาะไปสร้างเนี่ย อ๋อ ไปฮื้อเตี๋ยวด้านนี้อยู่นะครับทางปุ่นนี้ผมฮื้อเตี๋ยวเตี๋ยว อืม โอ้ไปจังงามเลยเหรอ โน่ โอ้งามนะแน่ เออมันจะว่ามึงเขาว่ามึงงามต่อเหรอ โอ้ อ๋อเดี๋ยวว่าข้ามไปถนนข้ามเนี่ยอ๋อเขาเดี๋ยวเขา ลอดตั้งข้างลุ่มอ๋อ โอ้งามดีครับเป็นไปไม่น้อง เออเป็นถนนเงียงเลยนะเออ เออดูดูแต่รับเงียงนี่เลยดูทุกคนดู เออคือมันน้ำบักขังครับน้ำน้ำไหลเร็วบ่คือมันไปนี่ มีสโลปลงเลยอ่ะเหรอ เออ เจ้าคนที่ตั้งเกาะกลางละ แถวนี้เนี่ยน่าจะสวนไกลแล้วละ นะฮะขับไปเรื่อยๆครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู จนถึงปะตั้มไม่สวยเลยนะ นะครับว่าเป็นอ่าเป็นจะได้พ่องนะครับ อืม โอ้เป็นจังหวะเลยเนาะต้องเลยนะ ทำหน่อยนะครับ บนละเลนสบายละชิวชิวอ่ะ อ่าตอนนี้มาเรียกเตือนนะครับตึกนี้ครับตึกนี้ นี่กำลังแปลง กำลังบดดินฮะ อ่าตึกนี้อยู่นะครับผมพี่น้อง โอ้ถ้าตลอดสายนี่ครับรถสบายเลยเลยเนี่ย อืม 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 เนี่ยถ้าไปห้วยซ่านตั้งนี้นะครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนี่นะฮะ อันนี้ผมตั้งใจไปจริงผมต้องเลี้ยวซ้ายนะนี่ผมตั้งใจทายนี่ทุกคนดูว่า เส้นทางอย่างได้พองนะครับ เออ เส้นทางอำเภอแม่สรวยเนี่ยไปถึงปะตังแม่สวยไปถึงปะตังแม่สวยเนี่ย เป็นจะได อาจจะแล้วแล้วผมนะผมได้มาเหมือนแล้วนะ ตั้งแต่เขาโดนไปเอี้ยผมมาตั้งห้วยซ่านอย่างเดียว นะครับ มันแน่นะล่องแพเปียกขึ้นไปสวยเดินกุมภาหน้านี่ น่าจะ อันนี้ผม จะอย่างว่าเขาว่า น่าจะแล้วหู นะมันเลาะโอ้โหถนน อันนี้แปลงเตือนนะครับส่วนนี้แปลงเตือนกำลัง เกียร์ดินเกียร์อย่างมันกว้างๆละ เตรียมพร้อมจะแปลงละ อ๋อเป็นแปลงเป็นโซนๆนี่นะครับเนี่ย แปลงเป็นโซนๆ อืม อืมนี่นี่ผมแล้วด้วยนะครับ ส่วนนี้กำลังแปลงครับ อืมนี่กำลังเปลงแล้ว เป็นถนนไต่ระดับกันนะครับ ไต่ระดับกันเนาะ อืม มันจะแปลงง่ายๆนะไปถนนเนี่ยเนาะ มันจะแปลงปั๊บดินเนี่ยแล้วมี สะพานลอยตัวเนี่ยถนนลอยตัวเนี่ย อือ เป็นสะพานข้ามเหมไอ้เนี่ย อืม เนี่ยนะ ส่วนนี้ยังแปลงอยู่เนาะนะครับส่วนพวกนี้เหมาะ แปลงแล้วละ เป็นโซนโซนโซนก็ขยับไปครับ เอาข้อดินหลุมแล้วเนาะ เอาแต่ให้มาแปลงเตื้อ อืม วันนี้มันแปลงเตื้อครับ อ๋อ ตอนนี้เป็นยังแปลงแก่นะอ๋อกำลังแปลงกัน โอ้ยว่าเหมือนครับเรื่องไงครับ ก็เลยหันปุ้นจะฆ่าเลย เอ้ยยังโอ้ยังถึงไหนเด้อ ถือว่าขับรถอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้หันกันเนาะ เดี๋ยวมาบนทำเลนนี่ได้จะสัญจรให้ได้ได้ก่อนเนี่ย แล้วไปปั้มเลนหนึ่ง คือทำทีละเลนนั่นแหละนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้สัญจรก่อนนะฮะ มันเป็นสะพานอย่าง โอ้มันจะอันมันตี เนาะ <laughs> อ๋อมันต่อนี่กะ งงครับเลย สะพานอย่างเป็นอย่างต่ออย่างนี้ งงครับ <laughs> มีสะพานข้ามแม่น้ำ อืม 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 โอ้เป็นงามเนอะ เป็นแปลงแล้วเนี่ย สะพานข้าม โอ้จะหม้อ ตรงโซนนี้ได้ใกล้แล้วล่ะนะครับในโซนโซนหัวกับโซนท้าย อืม โอ้ถนนเปลี่ยนแปลงข้ามนี่เลย โอ้ไปจะหม้อเหรอ อืม อ๋อนี่เป็นแยกที่ไป สิงห์ปาร์คเชียงรายนั่นน่ะ เนี่ย เป็นถนนเส้นหลัก อืม อืม นี่ใกล้ถึงวัดปากทางแม่สรวยแล้วนะครับ นี่ถนนบรรยากาศ เดินทางนี่ เชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็เคยมากันหลายคนละนะครับ เดี๋ยวต้นต้นนี้แล้วละ ต้นนี้นะ เดี๋ยวตั้งกลางครับ ยังมาแล้วเตือ อืม นี่โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ก็ใกล้ๆแล้วครับปากทางแม่สรวย มาตามแม่สวยปกติทำ ปกติทำอย่างว่าสะพานลอยนะ ข้ามถนนนี่นะ สะพานข้ามถนน อืม คือเคยแปลงถนนกว้างขนาดนั้น โอ้เจริญนั่นนัก มีตีแต่มาใกล้นี่มอเลยเนี่ยทุกคน อืม คาเฟ่ โอ้บรรยากาศดีแต่แต่ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ แม่สรวยจนถึงปากทางแม่สรวยนะครับ บรรยากาศอัปเดตเส้นทางก็จะประมาณนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่ ตั้งหัวตั้งต้นก็ ก็โอเคก็เริ่มจะสร้างใกล้แล้วละนะครับแต่มันอยู่ถึงตั้งกลางระหว่างทางเนี่ยก็มี ยังมาแล้วเตือนะครับมาแล้วเตือ แต่เวลาทำหันถนนมาดูลางๆแล้วโอ้โหถนนกว้างมากเลยนะครับแล้วสบายเลยนะครับ ถ้า แล้วหมดเนี่ยผมว่าเดินทางสบายเลย โอ้ไม่สวยเป็นสะพานข้ามแล้วนะ โอ้เปลี่ยนข้ามแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับปากทางแม่สรวยครับ เนี่ยนี่เขาว่าห้องปากทางแม่สรวยนะครับ อย่าไปเชียงใหม่กันไหมครับจงไม่จ้าไม่ว่าเป้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือไปลำปางก็ได้นะฮะ โอ้โอ้ยาวเลยอ๋อถึงนี่ โอ้โห มันก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ถือว่าขับรถอัปเดตเส้นทางให้พ่อแม่พี่น้องได้หันกันนะครับเนาะ แต่มันก็สร้างเหมือนละ <laughs> มีเครือขึ้น <laughs> แปลงต่อไว้รอแล้วเครือหญ้ามาขึ้น <laughs> ก็คือบางครั้งมันต้องรองบประมาณรออย่างหลายๆอย่างเนาะ ติดฝนด้วยอย่างด้วยนะครับ นี่คือเส้นทางแม่สรวยนะครับ มาถึงปากทางแม่สรวยนะฮะ ก็ถนนจะกว้างอีเลยนะครับ โอ้ผมเคยหันกว้างขนาดนี้นะครับ ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันเตือนหน้าจะไปโซนไหนเอลตั้งไหนผมก็จะอัปเดตให้พ่อแม่ได้พี่น้องได้หันกันนะครับในหัวกันนะคนเชียงรายด้วยกันนะครับมาเอลด้วยกันยังไงก็เวลาผมลงคลิปลงรูปภาพต่างๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปเอวถ่ายรูปสวยๆถ่ายคลิปสวยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องให้ได้เห็นกันนะครับ ว่าเชียงรายตอนนี้เป็นจะไดนะครับ โอ้มีบ้านสันต้มโอเคแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับผม